สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio Gamer Dragon ที่นี้ผมก็อยู่ในเกม Senki XD X Tetema Hegimon นะผมใน อี พี ที่สี่นะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรก็จะได้ฝากทุกคนได้กดไลค์ด้วยนะครับ ฮ่าฮ่าทำได้ดีมากนะ เออฉันว่าก็จะแปลกๆสินะ โอ้ สุดยอดไปเลยคนนั้นน่ะ ไม่เห็นนะ จะสนใจกับผู้ชายคนนั้นเลย เอิมแต่ฉันก็ก็จะใช้ร่ามอยู่นะ อืม <laughs> ได้อยู่นะ แต่ถ้าเธอขอร่วมมืออีกคนหน่อยสิ ยังไม่มีคู่หูมาอีกคนหนึ่งโอ้ ก็ต้องเป็นผมเหรอ เออใช่ใช่ใช่ก็ถามทำไมเหรอ ก็ก็เรามีสำนึกก็มีจิตใจ เออเพราะว่ามีศักดิ์ศรีก็เพราะตัวตัวเองเหรออ๋อเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะแต่ว่ามีศักดิ์ศรีของตัวเองนี่เล่า เธอคนนี้เนี่ยโอ้โหเออไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพวกฉันก็ก็เราก็ต้องภารกิจแน่หรอก คือฉันก็ต้องปราบศัตรูให้ได้หรอกนะ นั่นสิ ก็ไม่เห็นจะแปลกเลย อ้าว ว่าอะไรเนาะเป็นไปไม่ได้นี่ นี่เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ คือฉันก็พวกฉันก็เรามีกันสามคนนะ อ๋อเหรอ <laughs> เธอเนี่ยน่ารักนะเออเสื้อเขียวเนี่ย <laughs> ดูน่ารักนะ หีพูดอีกเดี๋ยวเถอะ มาเรียกเสื้อเขียวแล้วก็ฉันไม่เอาไว้แน่ เออพูดอะไร ดูน่ารักก็แปลกๆก็ไม่เอานะสักทีเนี่ยต้องคิดดูก่อน ก็ต้องคิดดูก่อนเพราะว่า เออพวกฉันก็จะเอาเหมือนกันนะ คือก็ต้องจะทำอะไรที่มันไม่จริงจัง <laughs> เธอเนี่ยดูน่ารักนะ What ไม่จริงดิอืมใช่ใช่แน่นอน ฮ่าฮ่า ไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้หรอกคือฉันก็นะโหเอาจริงเหรอเออฉันด้วยสิ เธอคนนี้ทำหน้าตกใจอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ทำอะไรที่มันสปิริตก็ไม่เลวนี่ฮ่าฉันก็ด้วยเหมือนกันล่ะฮ่าฮ่าเธอเนี่ยไม่เลวนะ เอิมฉันก็เอิมเป็นอะไรเหรอเอออาคาสกิ ฉันก็ต้องเป็นห่วงนะอ๋อพวกเธอสามพวกเธอสามคนเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ อืม นี่แน่ ให้พูดซ้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดปีที่ นี่ตอนดึกก็ยังไม่เห็นออกไปไหนนะนะต้องคิดดู อืม เอาละ ติดตามตอนต่อไปนะผมอาอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ